สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่รับชมอยู่ทาง live stream ของ bangkokcriterium.com/live ตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีที่ผู้ชมที่อยู่ทางจังหวัดภูเก็ตตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทางออนไลน์ด้วยนะคะ ดิฉันแอลนะคะรับหน้าที่เป็น
ครับผม
MC พิธีกรนะคะสำหรับงาน Singha Presents นะคะ Phuket Criterium 2016 ค่ะ
ครับผมในตอนนี้เรากำลังทำการเริ่มต้นการแข่งขันของในรุ่น VIP นะครับ
ค่ะ ในการแข่งขันของ VIP เนี่ยเราไม่จำกัดประเภทจักรยานด้วยนะคะ
ครับผม
ไม่จำกัดวัยด้วยนะคะ
ใช่ครับผม ถ้าเห็นในจุดปล่อยตัวตอนนี้นะครับผมจะเห็นมีน้องๆร่วมแข่งขันในรุ่น
ค่ะ
VIP ด้วยนะครับ
ค่ะเป็นเรียกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับที่น้องๆนะคะจะได้เริ่มออกกำลังกายปั่นจักรยานนะคะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม แล้วก็การแข่งขันของเราก็สนับสนุนให้เด็กๆทุกคนนะครับ มีโอกาสได้สัมผัสการแข่งขันครับ ตอนนี้รอสัญญาณปล่อยตัวครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ที่จุดปล่อยตัวแล้วนักแข่งพร้อมแล้วครับ
อีกสักครู่เดียวค่ะ ค่ะ
การแข่งขันในรุ่น VIP จะทำแข่งขันทั้งหมด 5 รอบนะครับผม โดยเราจะไม่ใช้กติกาในเรื่องของการน็อกเอาท์ของรุ่น VIP นะครับ
ค่ะ
ทุกคนจะปั่นจบ 5 รอบครับผม
ค่ะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะการแข่งขัน VIP นะคะจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวให้
นอกจากจักรยานที่เป็นเสือหมอบเสือภูเขาแล้วนะครับผมยังแอบเห็นว่ามีจักรยาน cruiser ร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ As I can see now you have the cruiser bike, right? So you import from America? <laughs> Oh, in here in Phuket.
Yes, but Schwinn,
Yeah, but Twin, the brand
the brand is Schwinn is from America.
from America, yes.
ครับตอนนี้ที่จุดปล่อยตัวกำลังไกด์เรื่องของการปล่อยตัวอยู่นะครับผม
ค่ะเป็นการให้สัญญาณ
ตอนนี้เหลือเพียงสัญญาณในการเริ่มเท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ
การแข่งขันในรุ่นของ
เอาแล้วค่ะ
VIP เริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม
ค่ะ ที่นำหน้าไปเลยก็คือจักรยาน cruiser นะคะ ไฮไลท์ของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะรอดูความแรงของจักรยานแต่ละรุ่นแต่ละแบบกันครับเดี๋ยวขอ่เชิญพี่ตี้ที่วันนี้จะมาร่วมบรรยายการแข่งขันกับเราด้วยครับผม
ใช่ ใช สวัสดีค่ะพี่ตี
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
้ วันนี้
ครับผมปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่น VIP นะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทางตรงแรกครับผมหวดกันมานะครับ บริเวณหน้างานของเรานอกจากการชมสดๆข้างสนามแล้ววันนี้เรามี LED
ค่ะจอใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
คอย ใช่ครับผมภาพเช่นเดียวกับที่ผู้ชมเห็นทางที่
โอเค
live stream ทางเว็บไซต์ของเรานะครับ
รีบเลย ใช่แล้วค่ะ
โอเค ตอนนี้เป็นยัง cruiser ไม่ได้นำนะครับตอนนี้แต่ตอนออกตัวนี่
ใช่ครับ
คนแรกเลย
นำฉิวเลยใช่ค่ะ
ไม่ออกตัวก่อนไม่ได้เพราะเขาอยู่คนแรกเลย
ถูกต้องครับ
<laughs>
ปกติแล้ว VIP นี่เราอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเขาปั่นหวานเย็นมิตรภาพกันหรือเปล่า
จริงๆก็ไม่นะครับดูจากรอบขาและความเร็วนะครับตอนนี้
ใช่ครับ ที่เห็นในจอตอนนี้เป็นรถไบค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะอย่างที่เราบอกว่า VIP ของเราไม่จำกัดประเภทจักรยานนะครับผม
ใช่สักครู่เห็นดูจากรายชื่อมีชาวต่างชาติ3คนนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยังเป็นกลุ่มนำนะครับมาหลุดกันมาเลย3คนบอกแล้วว่าไม่ปั่นเล่นๆเอาจริง
ใช่ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นการเข้าโค้งของรุ่น VIP นะครับ จะเป็นรุ่นแรกที่เจอโค้งโหดของเราในปีนี้ครับ
ครับผม ใช่
ค่ะ
มุมนี้เป็นโค้ง 45 องศานะครับเมื่อกี้ไปลองมาแล้วอันนี้เนี่ยเสียวที่สุดเลยต้องใช้ความ
ดุเลยใช่ไหมพี่ตี้
ระมัดระวังอย่างมากนะครับ
ครับผม
เรียกว่าถ้าไม่ชำนาญจริงๆนี่อาจจะมีอุบัติเหตุได้ด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
สำหรับรุ่นการแข่งขันรุ่นอื่นนะครับสามารถมาชมจอ LED ด้านหน้า
LED ครับผม
ได้
ได้นะครับเพราะว่าจะได้เป็นการดูเกมด้วยนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ได้โรลลิ่งไปแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้จังหวะของกลุ่มนำรุ่น VIP ก็ยังคงเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับมี
หลุดมา 3คนนะครับ
split ออกมา 3 คนที่เป็น breakaway ตอนนี้นะครับ
ครับผม
นำโด่งมาเลยนะคะ3 คนเท่านั้น
น่าจะเข้าโค้งซ้ายมาทางตรงหรือเปล่า
ครับผม ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นกลุ่มของเสือหมอบทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ในกลุ่มนำ
ใช่ครับใช่ครับ ดูจากภาพยิงตรงมาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าโค้งนู้นมาจากโค้งนู้นครับยัง
เดี๋ยวเราจะขอปรับตัวด้วยอีกสักพักหนึ่งเราจะเริ่มจำได้ว่าโค้งเป็นยังไงนะฮะ
ใช่เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าการแข่งขัน Criterium นะครับโค้งจะค่อนข้างเยอะนะครับเราจะต้องจำเหลี่ยมจำมุมแต่ว่าสนุกสำหรับผู้ชมนะครับชมง่ายยืนอยู่กับที่เดี๋ยวนักแข่งก็จะวนมาอีกแล้ว
ถูกต้องครับผม
นี่นะครับรู้สึกจะมากันแล้วคุณเข้ม
อ่ะเริ่ม
มาแล้วครับทางตรงก่อนเข้าเริ่มต้นรอบที่2ครับ
ครับผม
ตอนนี้มาเชลของเรา
เดี๋ยวดูนะครับว่ารอบแรกผู้นำคือใคร
มีการมองลายกันตลอดนะครับ เขาจะปิดเกมตั้งแต่รอบแรกกันเลยหรือเปล่า
แต่รุ่นนี้ไม่มีน็อกรอบนะครับใช่ไหม
ไม่มีน็อกรอบครับทุกคน5รอบเหมือนกันหมดครับ
มาแล้วนะคะ
กองเชียร์หลบข้างด้วยนะครับนักแข่งมาแล้วนะครับ
มากันแล้วค่ะกลุ่มแรกนะคะที่เข้าจุด starting point นะคะ
หมายเลข 514นะครับผม
หมายเลข 514นะครับ
513ค่ะและ 512ค่ะ
513 512 โอ้โหเขามาด้วยกันหมดเลย
เป็นเสือหมอบ เป็นเสือหมอบทั้ง3ครับ
รู้สึกจะทีมเดียวกันเลยนะครับ
กลุ่มนำทั้งหมดเป็นเสือหมอบหมดเลยครับตอนนี้
กลุ่มไล่ตามมาอีก4ตัวนะครับโอ้โห
ค่ะ
ไม่ห่างไม่ห่างประมาณ
เป็นเสืออีก 4ตัวนะคะ
ตอนนี้สปลิต2กลุ่มนะครับกลุ่มนำ 3นะ
อ๋อ
กลุ่ม 3 มา
ครับตามมาด้วยกลุ่ม 2 4คันนะครับ
กลุ่ม3มาอีก3คันเป็นน้องๆนะครับดูเป็นเด็กๆ
ค่ะ
cruiser ของเรามาแล้วขอเสียงเชียร์หน่อย
อ่า
หมายเลข508นะครับผม cruiser ของชวินนะครับ
อ่ะ ค่ะใครเป็นกองเชียร์ใครนะคะสามารถออกเสียงดังๆได้เลยเรียกชื่อกันได้เลยค่ะ
ถูกต้องครับผมเอาให้เข้าไมค์ผมเลยนะฮะจะได้ยินถึงทางบ้านด้วยเชียร์กันดังๆมิสเตอร์เดริกนะครับผม
มิสเตอร์เดริกนะครับเดริก 508นะครับ
มาแล้วครับน้องหมายเลข 504ครับผม
มาแล้วน้องน้อยของเรา ค่ะตามมาด้วยน้องตัวเล็กที่สุดเลยของรุ่น VIP ค่ะหมายเลข 509 นั่นเองค่ะ
หมายเลข 509 นะครับผม ว่าเห็นมี fixed gear 1คันนะครับผมหมายเลข501 นะครับ
พี่เม
ค่ะ
ล
พี่เมลวินมาจากกรุงเทพด้วย
ไปหรือยังครับ ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วครับลังท้ายเลยครับตอนนี้
โอเค
ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
ใช่
พี่เมล
พี่เกมพี่ตี้
ครับผมนี่เข้าสู่รอบที่
บอกว่าลง
2 แล้วนะครับกับการแข่งขันในรุ่น
ค่ะ
VIP
ค่ะ
พี่เมลของเราบอกว่าลงมา warm ก่อนเพราะว่าวันนี้มาออกบูธด้วย
ใช่ครับ
เมลซาเล้งฮอทดอกนะครับเดี๋ยวเชิญอุดหนุนได้เดี๋ยวรอแดดล่มๆนิดนึงมีมาอีกคันหนึ่งนะครับ
มาแล้ว
ครับผม
หมายเลข 515นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่การแข่งขันในรอบที่ 2 แล้วนะครับ กลุ่มนำของเราตีโค้งสามเหลี่ยมมาถึงโค้งสามเหลี่ยมสุดโหดของเราแล้วนะฮะ
ครับยังเป็น3คนเดิมนะครับ
เป็นกลุ่มเสือ
น่าจะเป็นกลุ่ม 2 แล้วครับพี่ตี้ในจอตอนนี้นะครับ
ครับ
ความโหดของ Criterium ที่ภูเก็ตสนามนี้คือสามเหลี่ยมที่เป็นโค้งพับ
ใช่
ใช่เลย45องศา
ครับผม
คือพอวิ่งมาตรงๆเนี่ย แค่เลี้ยวหักศอกก็ยากแล้วนะครับ
ใช่ครับแค่
ใช่ค่ะ
นี่มันไม่หักศอกนั้นมันหักกลับด้วย
90 ปกติ
ใช่แล้วค่ะ
ในปีที่แล้วของ Phuket Criterium เราจะไม่มีโค้งตรงนี้นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่เราพับสนามใหม่
เพิ่ม
เอ๊ะ
ใช่ครับผม
ระยะทาง
แล้วปีที่แล้วเนี่ยเส้นทางเป็นยังไงคะ
คล้ายๆกันครับแต่จะมีโค้งออกถนนขนานอีกเส้นหนึ่งไป
อ๋อ
ครับผมคราวนี้
อันนี้เรียกได้ว่าโหดกว่าเดิมเข้มกว่าเดิมด้วย
โหดกว่าครับผมเพราะโค้งนี้แหละครับ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าเส้นทางเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆหรือตรงๆเนี่ย
ค่ะ
นักแข่งที่ความเร็วสูงๆเนี่ยหรือไม่ ที่แรงกว่าว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ก็จะได้เปรียบ
ค่ะ
แต่พอหักเยอะๆเนี่ยตามสไตล์ของ
ครับ
Criterium เนี่ย
ก็
ทีนี้นักแข่งที่มีทักษะของการเข้าโค้งดีๆเนี่ย
การควบคุมรถ
ค่ะ
ครับ
คือแข่งเฉพาะ Criterium เก่งๆเนี่ย
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะชนะได้
ค่ะเพราะว่าการเข้าโค้งที่หักศอกเนี่ยต้องผ่อนแรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับแต่ มีนักแข่งหลายๆท่านบอกว่าการเข้าโค้งโดยไม่ชะลอมันคือปัจจัยของชัยชนะครับ
ค่ะ จริงไหมคะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับว่ามันจะมีให้เห็นหรือไม่ในรุ่นของรถไบค์
อ่า
Elite หรือ fixed gear Elite นะครับ
อือหือ
เพราะจากการแข่งขันในกรุงเทพที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าโค้งโดยไม่ชะลอเป็นการเข้าโค้งของแชมป์ครับ
เป็นยังไง อ๋อ
กลุ่มนำมาแล้วครับ เข้าสู่รอบที่2นะครับ
รอบที่3ครับพี่ตี้นี่จบรอบที่ 2 ครับ
เข้าสู่รอบที่ 3 ครับ
ยังเป็นเกาะกลุ่มมาเสือหมอบ3 คันครับผมหมายเลข 512
ยังเป็น 3คน
513
514และ503ครับ
ค่ะ
5 1มีอันดับ3ปีตำแหน่งแล้วครับ
และ
512 514
มาเดี่ยวเลยค่ะสำหรับหมายเลข518
518ตามมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ 518น่าจะพยายามไล่จี้กลุ่ม breakaway 3คันด้านหน้านะครับ
ใช่แล้ว
เพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้แล้วน่าจะเป็น3อันดับแรกอย่างนั้นฮะ
ค่ะ
ครับผม
ตรงนี้ต้องไล่แล้วครับ
ยังไล่ทันยังไล่ทัน
เพิ่งเข้าสู่รอบที่3เท่านั้นครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ละท่านดูไม่เหนื่อยเลยดูชิลๆมาก
ใช่ครับผม
เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเข้มข้นกันในรายการท้ายๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับยิ่งดึกยิ่งมืดยิ่งดุครับ
ยิ่งมันอ่ะ
จริงๆมีบางท่านลงรุ่น VIP ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปลงรุ่นอื่นด้วยก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม นี่เหมือนมาวอร์มก่อนเพราะรุ่น
เดี๋ยว
ใช่
VIP เราเปิดกว้า
ใช่
ใช่
งทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ
นี่จะเห็นว่าจะมี Mountain Bike ด้วยนะครับ เป็นน้องๆนะครับ มิสเตอร์เดริกมาแล้วครับเข้าสู่รอบที่
มิสเตอร์เดริกครับผม
3 นะครับ number 5
508 ค่ะ
508
508 นะครับ
เป็นบรรยากาศที่เหมาะกับภูเก็ตมากเลยครับ cruiser อย่างนี้พี่ตี้
ใช่ครับ Beach Cruiser นะครับ โอ้โห นี่มาแล้ว 522 นะครับ เป็น Mountain Bike คันหนึ่ง วันนี้ช่วง 5:50 นะครับ บรรยากาศเริ่มดีแล้วนะครับ ที่สะพานหินภูเก็ตนะครับ แดดเริ่มล่มแล้ว
ใช่ครับเมื่อตอนช่วงประมาณ 11 โมงเราแอบมีลุ้นฝนตก
ใช่
ค่ะ
ฟ้ามืดมาเลยนะครับแต่ตอนนี้
จริงๆตกนะ แต่ไปตกแถวกะลน
โอ้ไป
เมื่อตอนเที่ยงใช่
ฝั่งนู้น
เมื่อตอนเที่ยงผมไปมามืดเลยมืดแบบแทบจะต้องกลับรถเลย
ครับ ครับผม ตอนนี้
ไปตกลงทะเลซะงั้น
ฟ้าสว่างเรียกว่าหาเมฆยังไม่เจอเลยนะครับบรรยากาศตอนนี้
ฟ้าเปิดสุดๆเลยค่ะ
ดีแล้วครับ ถ้าไม่ตกแล้วก็ไม่ต้องตกแล้วนะครับ อีก2รอบครับ
เอาละครับ
เอาละค่ะก็
fixed gear หนึ่งเดียวของเราปั่นมากับน้องในเจอร์ซี่ของการบินไทยนะครับผม
เย้พี่เมลมาแล้วนะครับ 501
ค่ะ เข้า
ชิลนะครับ
ก็
รุ่น
ตอน
เริ่ม
VIP
นี้
รอบที่ 3กันอย่างเรื่อยๆ
เนี่ย
กลุ่มนำนะครับเรา
นะคะ
มาดูบรรยากาศที่กลุ่มนำตอนนี้เราจะเริ่มเห็นทักษะการเข้าโค้งนะครับตอนนี้ยังเป็นรุ่น VIP อยู่นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของของรางวัลเรายังอุบไว้ก่อนใช่ไหมคะพี่เข้มพี่ตี้
เราจะมาเห็นกันทีเดียวในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ในส่วนโค้งสามเหลี่ยม 45 องศาของเรานะฮะกลุ่มนำใน รอบนี้ยังคงเกาะกลุ่มเดิมอยู่ครับ
เป็นหมายเลขเดิมนะครับ พี่แกดูชิลมากแกหมอบมาเลยนะ
มันเป็นบรรยากาศแบบปั่นชายหาดจริงๆนะครับพี่ตี้
<laughs> เดี๋ยวดูนะครับว่า ผู้นำยังเป็นอันดับเดิมหรือเปล่า
ผมว่าเดี๋ยวจะเริ่มมีการหักหลังในกลุ่ม3คนตรงนี้ครับเพราะที่ 1มันไม่เข้าใครออกใครครับ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ยังเป็นมิตรกันอยู่นะครับ3คนนี้ต้องผลัดกันขึ้นนำผลัดกันขึ้นลาก
เดี๋ยวพอเข้ารอบที่5ก็เป็นศัตรูกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ เพื่อนแท้คือ ศัตรูนั่นแหละครับ
<laughs> เป็นศัตรูนั่นเองค่ะ
ตอนนี้กลุ่มนำจะเข้าสู่รอบที่ 4 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโค้งผ่านโค้งสุดท้ายมาแล้ว
รู้สึกอาจจะมีการน็อกรอบแล้วนะครับคุณเข้ม เพราะว่า
จี้มาแล้วใช่ไหมครับพี่เต้ตอนนี้
เมื่อกี้มีผู้เข้าแข่งขันนะครับเพิ่งไปเมื่อสักครู่
ใช่ครับแล้วกลุ่มนำกำลังจะผ่านจุดปล่อยตัวกลับมาแล้วครับ
มาแล้วมาแชลมาแล้ว มาแชลมานี่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าผู้นำเป็นใครนะครับ
เอาละค่ะ ยังคงเป็น3 คนแรกเหมือนเดิม
3 คันเดิมครับผมผ่านจุดปล่อยตัว
512 นะครับ
512 514และ503ค่ะ
มาแล้วครับ
พี่สาโรจน์นะครับกับ ยศเมธานะครับ number 514 นะครับ
ค่ะ
มาเป็นอันดับ 2
แต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนว่าจะมี
แต่ทิ้งช่วงห่างพอสมควรเลยนะคะ
ขึ้นนำแค่คนเดียวนะครับ
ยังเป็นพี่คนเดิม
ลากยาวจริงๆ
แต่ว่ากลุ่มแรกเนี่ยที่นำไปทิ้งช่วงห่างพอสมควรเลย
ใช่ครับถ้านับตอนนี้น่าจะประมาณสักประมาณ5วินาทีนะครับ
นะคะ ค่ะ
ถ้าไม่ผัดนำบ้างนะครับ พี่อาจจะโดนทิ้งในรอบสุดท้ายนะครับ
ถูกต้องครับ
<laughs> หลังจากที่พี่ลากมานาน
ต้องกวักมือให้ขึ้นนำกันบ้างนะฮะ
ต้องผ่อนกันบ้าง เพราะว่า ยังห่างกลุ่ม 2 ยังพอ สลับกันได้นะครับ
ถูกต้องครับตอนนี้กลุ่มนำ
ค่ะ
นำ
ยังเป็นคนเดิม
ใช่ครับ
ยังเป็น
ครับผม
จังหวะจิบน้ำยังดูสบายๆอยู่นะครับในรุ่น VIP ของเรา
ยังเป็นพี่สาโรจน์นะ ตามมาด้วย514 ยศเมธานะครับ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้เหมือนว่ากลุ่มนำจะค่อนข้างเซฟพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ต้องระวังในการเข้าโค้งแล้วครับ
ครับ
ถ้ารักษาให้ กลุ่มนำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นนะครับ
ก็คงชัวร์ละ3 อันดับแรก
น่าจะเป็น 3 อันดับแรกที่เราเห็นในจอตอนนี้นะครับผม
ครับ
แล้วก็เข้ามาจุดสตาร์ทกันอย่างเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
สำหรับผู้เข้าแข่งขันประเภท VIP ค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีการเรียงแถวแล้วครับเริ่มมีการหันมองว่าจะขึ้นนำไหม
ยังเป็นพี่คนเดิมอยู่นะครับ
ยังฮะ
ก็อันนี้ยังเป็นรอบที่4เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วพอถ้ากลุ่มนำมาถึงเส้นเนี่ยระฆังดังเนี่ยก็คือเหลือก็คือ
ระฆังดัง รอบ
หนึ่ง
เป็นรอบ
สุดท้าย
รอบ
สุดท้าย
ครับ
ใช่
นะครับ
ผม
แล้วค่ะ
วิธีการดูไครทีเรียมนะครับถ้ามี15รอบเราอาจจะนับไม่ถูกนะครับฟังกรรมการเลยพอระฆังดังปุ๊บ
ฟังกรรมการนะฮะ
นั่นแหละคือรอบ
นั่นคือรอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้าย
สุดท้าย
นะ
ครับผม
ถูกต้อง นะครับ
ตอนนี้
อันนี้คิดว่ามีการน็อกรอบไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
นัก ผู้เข้าแข่งขันในรุ่นเสือภูเขาต่อไปนะครับเสือภูเขาหญิงครับผม
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเหลือการแข่งขันอีกแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะขอ
ใช่ครับ เสือภูเขาหญิงมารายงานตัวครับผม
ค่ะ And for the mountain bike woman, so the competition is going to start in the short moment, so I would like you guys to come and have the registration beside the starting point ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เข้าเริ่มจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะของรอบ VIP นะคะขอเรียนเชิญนะคะ
เย้พี่เมลมาแล้วครับ501นะครับยังชิลอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรารอฟังสัญญาณระฆังเพื่อเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้ทิ้งโค้งออกมาแล้วนะครับจากบริเวณแหลมสะพานหินครับเข้าสู่ทางตรงสุดท้ายนะครับ
เพื่อจะเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม และในการแข่งขันรุ่นต่อไปนะครับผมการแข่งขันในรุ่นของเสือภูเขาหญิงตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมแล้วครับการแข่งขันในรุ่นเสือภูเขาหญิงนะครับผม
ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะที่อยู่ในรายการเสือภูเขาหญิงนะคะมารายงานตัวด้านข้าง
มาแล้วครับเสียงระฆังดังครับผมเข้าสู่รอบสุดท้ายครับความเร็วเปลี่ยนทันทีครับผม
นี่ครับรอบสุดท้าย
ความเร็ว
หมายเลข
ตอนนี้เริ่มหนีกัน
เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ
512 ที่นำมาตลอดนะครับตอนนี้เร่งความเร็วขึ้นไปแล้วครับ
แล้ว
ค่ะ
ตามมาด้วย503ครับคุณเข้ม
รอบสุดท้ายคำว่ามิตรภาพจะหายไปนะฮะผมความ
ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นพี่คนเดิมนำอยู่นะ
จริงจัง ถูกต้องครับ
การปั่นเนี่ยเข้มข้นขึ้นเลยนะคะในรอบสุดท้ายนะคะ
บอกไม่ได้ ผมนำมาตั้งนาน
ตอนนี้ตีคู่มา 2คนครับผมในกลุ่มนำตอนนี้นะครับเหลือ2คนแล้วครับ
ใช่ถูกทิ้งห่างไปแล้วนะคะหนึ่งคนนะคะอ่ะดิฉัน
แต่ยังอยู่ประมาณ3วินาทีครับผมในอันดับ3ที่ตามอยู่ตอนนี้เข้าสู่โค้งสามเหลี่ยมของเรานะครับ
อันดับ 2ที่ตามอยู่เป็น503นะครับคุณเทียนศิลป์นะครับ
ทิ้งห่าง กันไม่เยอะนะคะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ยังจิบน้ำได้อยู่ครับผมในรอบสุดท้าย
ดูซิว่าจะหนีทันไหม512นะครับยังก็คือนำ5รอบเลยแหละนะ
ถูกต้องครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ถ้า ชนะได้ก็คือนะนำทุกรอบม้วนเดียวจบนะครับเดี๋ยวลองดูกัน
ตอนนี้เข้าสู่รอบสุดท้ายกันมาเกือบครบแล้วนะครับผู้เข้าแข่งขันในรุ่น VIP นะครับส่วนกลุ่มนำของเรายังมี2คนครับเป็น2คนครับผมแล้วก็ มีตามอยู่1คันนะครับ
หนึ่งขั้น ค่ะ
นี่ครับลักษณะนี้ถ้าดูในจอก็คือการน็อกรอบนะครับแต่ว่ารุ่น VIP ไม่มีผลนะครับ
ถูกต้องครับ
เอาไปกัน
มีผัดนำกันแล้ว
มีผลัดนะใช่แล้ว
เริ่มมีการบังลายแล้วครับ
นี่รุ่น VIP นะครับนี่
ถูกต้องครับผม
มี
ทิ้งโค้งสุดท้าย
ก็ไม่ยอมกันนะครับ
มายังเป็นโค้งสามเหลี่ยมครับนี่คือโค้ง45องศาของเรานะครับผม ตอนนี้ชิงจังหวะกันนะครับเพราะโค้งตรงนี้เนี่ย
ต้องเบานิดนึง
ถูกต้องครับ
นะครับ
เป็นโค้ง
โค้งพับกลับออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจังหวะทางตรงยาวเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับผมเทคนิคของใครเทคนิคของมัน
นี่ผมรู้สึกว่าผมดูปารีสลูเบอยู่เลยนะครับคุณเข้มรู้สึกจด
เหมือนจังหวะเข้าสนามกีฬาตอนสุดท้ายนะฮะ
ใช่ จดจ้องจ้องเหลือกันอยู่ 2-3 คนเนี่ยแล้วก็ชิงจังหวะกัน
ถูกต้องครับ เหมือนแข่งแทร็กเลยนะฮะ
มันใช่เลยนะ <laughs> มันเหมือนมากนะครับโอ้โหดูมุมกล้องของเรานะครับ
ใช่ครับผม นั่นแหละครับบังลายมาตลอดครับ
ดูมุมกล้องของเราครับ
ในการปั่นสลับกันอย่างนี้เรียกว่าบังลายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเหมือนการแข่งรถแข่งเลยครับผมการบังลายนี่
ค่ะ
สองนะครับ
สบตากันหนึ่งทีตอนนี้ขึ้นมาตีคู่แล้วครับพี่ตี้
เข้าสู่ทางตรงนะครับ ยังเดี๋ยวต้องเลี้ยว1 2เอาพี่ขึ้นมาอีกแล้ว พี่สาโรจน์นะครับ
ถ้าเฉือนกันชัยของเรา
เดี๋ยวต้องเลี้ยวนิดนึง
มาเชลส่งสัญญาณให้ปลายขบวนหลบแล้วนะครับตอนนี้ ในรายการต่อไปของงานบายได้แล้วครับเสือภูเขาหญิง มาแล้วครับทาง
ยังเป็น 5 1 2เลี้ยวซ้ายเข้าทางตรงมานี่แล้วครับมายืนดูตรงนี้ได้เลยครับแล้วครับ
โค้งทีครับ ตรงยาวสุดท้ายมาแล้วครับผม
ใครจะเข้าเป็นเส้นชัยเป็นอันดับแรกคะ
โอ้ยตอนนี้
กองเชียร์หลบนิดนึงนะครับผม
นังและยังกดเพิ่มครับผมทางตรงยาวอย่าลงไปในสนามครับ
เรามาดูว่าใคร
มาแล้วครับ 5
เรียบร้อยครับผม
หมายเลข
1
เยี่ยมมากครับ
503ค่ะ
อันดับ2โอ้โหพี่สาโรจน์นะครับ512
เรียกว่า นำม้วนเดียวจบ
นำมาตั้ง ใช่สุดยอดจริงๆนี่ขนาดรุ่น
เขา
VIP ยังเข้มข้นขนาดนี้นะคะ
อีกใช่ครับครับผม
พี่เขาแน่จริงๆนะนำมาตลอด
สุดยอดจริงๆนะ
แล้วได้แชมป์ด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันครับตอนนี้ตัดเข้าโฆษณาสักครู่ครับผม
เย้พี่เมลมาแล้วครับ501